สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Civic FD นะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่อง R18 เกียร์ออโต้นะครับ มาด้วยอาการวิ่งอืดเร่งแซงไม่ทันใจนะครับ ลูกค้าบอกว่าจะเร่งแซงแต่ละทีนี่คือลำบากมากนะครับ ต้องกดเค้นนะครับ ก็เลยตั้งใจเข้ามาไล่ข้างที่อุดมวรรณเรซซิ่งนะครับ ก็สเต็ปไล่ข้างของคันนี้นะครับ ก็หนึ่งเลยมีหัวฉีดนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้มาหัวฉีดทะลุหมด 4 หัวเลยนะ แต่ว่ามี 1 หัวนะครับที่ตันนะตันจนแบบฉีดไม่เสมอนะครับ จนฉีดน้อยมากนะครับ เราก็ทำการ test ล้างหัวฉีดใหม่ตีกรองใหม่จนฉีดสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็จะมีลิ้นคว้านขยายใบนะครับ ของเก่าโรงงานมาอยู่ 55 มิล คว้านขยายใบกลางเป็น 58 มิลนะครับ แล้วก็จะมีผ้ากรองซิ่งที่ช่วยในการ flow อากาศเข้าเครื่องได้มากกว่าเดิมรถก็วิ่งดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะมีหัวเทียนเป็นหัวเทียนอิเรเดียมนะครับ ช่วยในการจุดเผาไหม้ได้ดีกว่าหัวเทียนทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีสเต็ป reflash คันนี้ลูกค้าต้องการแรงด้วยประหยัดด้วยก็ reflash เป็นสเต็ปน้ำมัน E20 นะครับ มีการปรับองศาไฟให้เหมาะสมสำหรับน้ำมัน E20 มีการปรับ AF ให้เหมาะสมสำหรับถนนนะครับ แล้วมีการปรับ closed loop open loop นะครับ เหลือกดคันเร่งเพียง 60%ก็เปิดเป็น Open Loop เลยนะ ค่อนข้างที่จะตอบสนองเท้าเราได้ดีกว่าเดิม ขับสนุกกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะมีขาดไม่ได้เลยชุด kit ปลายท่อของอุดมวันเรซซิ่งเรานะครับ สเต็ปแบบเสียงนุ่มๆ แน่นๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังชุด kit ปลายท่ออุดมวันกันดีกว่าว่าเสียงเป็นไงป้าย หลังจากที่เราได้ฟังเสียงปลายท่อกันแล้วนะครับ ก็เสียงก็นุ่มๆ แน่นๆ เสียงตัดเพราะๆสไตล์อุดมวันนะครับ ถ้าใครขับ FD นะครับ อยากแรงอยากตึง อยากขับสนุก อยากแช่ทางด่วนยาวๆนะครับ ก็ติดต่อที่อุดมวันเรซซิ่งได้เลยนะครับ โย